ก็ตามหากันได้ นั่นเห็นบ่ เบิดล่ะ เออจังซื้อสมุดก็ซื้อสมุดแบบ มันพับพับมันพับยากนะ เนาะ เฮ้ยมีหลายเล่มโพดเด้อบัดนี้สองเล่มสามเล่มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ อ่าอ่าอ่า ของเจ๊เตย ยายถวินยายถวินมีศูนย์ศูนย์แปด แปด สามห้าก็มาอยู่ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แล้วคุยถามถามท่านผู้ชมครับเจอตัวเลขอ่านเนาะ งวดนี้ก็ ไปตาไปตาสั่งเนาะ อ่ะว่ามา ว่ามา อนาคตข้างหน้าเฮาสิรวย
อนาคตข้างหน้า สองห้าสองแปด
สองห้าสองแปดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสลับหน้าจอ
ออกตามเจ็ดสอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาละ ออกตามเจ็ดสองสองอะไรนะเลขอะไรนะ
สองห้าสองแปด
สอง ห้า สองแปด แล้วอะไรอีก
แล้วก็ออกตามศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหก
อ่าแล้วก็
หกศูนย์เก้าหกออกตามศูนย์เก้า
บอกตัวบอกตัวอย่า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 งงอย่างงอันนี้งงแล้วนี่ <laughs> ศูนย์ยังก็ศูนย์หก
เอา หกศูนย์เก้าหก
หกศูนย์ หกศูนย์แล้วก็ เก้าหกอ่าเอาเก้าหก
เก้าหก
เก้าหก
ให้สามตัวเลยเก้าหกศูนย์
อ้าวเก้าอ้าวสามตัวเลยเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ บ่แม่นมันบ่แม่นสิหลงอีกติบ่ จังน้อยกันหลงได้บ่เนี่ย
<laughs>
เออเอาละเจ๊เตยนะงวดงวดงวดเดี๋ยวเขียนงวดก่อน งวดวันที่สิบหกแป๊บหนึ่ง สิบหก มิถุนายนเอาละนี่จึกจึกไว้เนี่ยจังน้อยสิบหกเนี่ยเอาละนี่ตามนี้เด้อพี่น้อง ของเจ๊เตยมีแค่นี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ตาม <laughs> โอ้ยกว่าจริงๆวันที่สิบหกข่อยหลงเลยเออว่ากระซื้อลอตเตอรี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้มืออื่นเขาก็มีแล้วเนาะแม่นวะ
แมน
มืออื่นเขาก็มีแล้วลอตเตอรี่แล้วพอได้เยอะพอได้อยู่เก้าศูนย์หกมันกระตะกุนรหัสหลวงเนาะใส่คำว่ารหัสหลวงได้ผมใส่รหัสหลวงบอกว่าคือไผ อืม
ใช่มีศูนย์กับเก้าเหมือนเดิม
มีศูนย์กับเก้าเหมือนเดิมแต่ว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์กันเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันแป๊บนึง เอ่อ ไม่ไม่น่าจะมา เบรกเบรกเจ็ดเจ็ดสอง ไม่น่าจะมาเบรกอ่าเจ็ดสองเลยท่านอ๋อใช่ไหม แอดงวดนี่เขาแล้วก็สวัสดีค่ะแอดขอบคุณนะคะที่บอกที่บอกบุญ ถวายน้ำปานะได้ศูนย์เก่ามาหาใบเอาละ <laughs> ขอบคุณเล่นหลายครับเออถูกนะเฮงเฮงนะเฮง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 อีกครั้งหนึ่งนะครับเฮงเฮงอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละผมบอกถึงบอกว่าเวลา ผมงวดนี้ผมมั่นใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ พาแม่ไปด้วยแม่ยายนะแม่เฒ่านั่นแหละครับพาไปเห็นหยังไปเหตุบุญครับ ครั้งใดที่ผมเงียบเงียบมันสิบ่ค่อยชูปานใดแต่ถ้าเมื่อใดผมขยับทำบุญเมื่อนั้นบุญมันสิหนุนครับมันสิหนุนผมนี่บ่ถูกดอกซื้อจังไดก็บ่ถูกแต่ว่าครอบครัวสิได้ เออผมไม่มีดวงกับเรื่องของตัวเลขก็บอกคนอื่นนะบอกได้ซื้อตัวเองนะซื้อยังไงก็ไม่ค่อยถูกแหละมันหัวจะเป็นหนังเนี่ย ดวงบ่ค่อยมีแค่ไหนแต่ทำบุญทำทานเนี่ยพอได้อยู่ ดวงดวงไปอย่างอื่นแทนนะครับ อืม เอาเจมาแล้วนะครับเจเตยเจเตยให้มาแล้วนะอันไหนล่ะ อ่ะ แคปหน้าจอทิ้งไว้ก่อนนะครับแคปหน้าจอไว้ลงลงมือถือไว้พอจะถึงวันซื้อก็เลื่อนๆผ่านเอาครับจำไม่ได้ <laughs> พอออกมาไอ้ นี่เด้ <laughs> เห็นปะ
ถูกทุกตัวเขียนไว้ถูกทุกตัว
ถูก เออถูกทุกตัวแหละเวลาออกเนี่ยอุ้ย
<laughs>
คัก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 เออคักอีหลี เห็นปะ ถูกทุกตัว อ่ะ ตอนนี้หวยล่าแม่นบ่ มีหวยล่าวะเนี่ย
มีเหรอ ไม่มี วันนี้วันพฤหัสไม่มี
ลาวลาวลาวพัฒนาเอ้ยลาวเอ้ยลาวอีหยังเขานั่น มีอยู่หน้า มืออื่นน่ะมันเล่า
มันมัน
หวยลาวอันนี้
เรา เราประจำวันมีอยู่
เออเล่าอีหยังเขาเนี่ยแหละเขากำลังลุ้นกันอยู่มั่งช่วงนี้
เออเรา เราไม่รู้เรารู้แต่เราวันศุกร์
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นกับเขาก็เลยไม่รู้อืมไม่รู้กับเขาด้วย เนี่ยขอบคุณพี่อะไรนะที่ได้เก้าศูนย์มาห้าใบนะอย่าลืมทำบุญด้วย <laughs> อ่ะขอบคุณ น้องเตยเจ๊เตยนะครับช่อง เอ่อ มงคลวันนี้ตามได้ทั้งในยูถ้าใครติดตาม Facebook อยู่เล่น Facebook ไปตามที่กลุ่มเลยครับไปตามที่กลุ่มนี้นะครับที่เลขมงคลวันนี้เข้าไปเข้ากลุ่มเลยนะเจ๊ใจดีครับให้หวยพวกฮานอยพวกอะไรทุกวันแหละนะให้ทุกวันเลยขยันจริงๆนะเจ๊ไม่มีงานทำหรือไงก็ไม่รู้อะ <laughs> นั่งให้นั่งให้แต่หวยอย่างเดียว
เป็นนักคำนวณเป็นนักคำนวณ
เออเป็นนักคำนวณไปแล้วเป็นนักคณิตศาสตร์นะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์ <laughs> นักคำนวณไปแล้วอ่าก็ถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องปกติครับไม่ไม่มีใครที่จะให้ถูกทุกงวดหรอกใช่ไหมอืมผิดบ้างเข้าบ้างก็เหมือนงวดนี้แหละงวดนี้ก็เข้าเข้าอยู่แต่ว่างวดหน้าเนี่ยไม่รู้จะยังไงโอเคครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ๊ครับ เอาไปตามได้นะไปตามเจ๊ก็ได้นะครับ <laughs> เจ๊ก็ถูกเออเจ๊ก็ถูกศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งใบจะซื้อเอ่ออะไรนะเก้าศูนย์แปดหรือแปดศูนย์เก้าไม่รู้นะอืมแต่มันมีศูนย์เก้าอ่า เขาก็ยัดเยียดให้เนาะเออไอเราเนี่ยก็เอ๊ะไม่มีก็เอาอะเอาก็เอา <laughs> กลายเป็นว่าดวงดีซะงั้นเออนี่แหละคนจะถูกอย่างนี้แหละครับ นะปกติจะหาซื้อเลขตัวนี้จริงๆนะมันไม่ถูกอืมพอเอา พอเอาคนขายยัดเยียดให้ ก็เลยถูกอืมแต่ว่าใช่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากถูกหวยทำทาไปสื่อตัวนั้นให้เขายัดเยียดให้ <laughs> ว่าจะได้ถูก <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอ่าขอบคุณมากครับนี่เลขคือเลขของเจ๊เตยนะครับงวดต่อไปคืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับจะมีสองห้า สองแปด หกศูนย์ เก้าหกแล้วก็เก้าหกศูนย์ สามตัวนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีลอตเตอรี่เข้ามาแล้วขอบคุณเจวานะครับขอบคุณเจวานวดแผนโบราณเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีหลายท่านหลายคนนะครับทาง Facebook นะครับตอนนี้เราไลฟ์สดไปทั้ง YouTube ด้วย Facebook ด้วยวันนี้ก็คือหลายคนก็คงจะแหมอิ่มอกอิ่มใจหลังจาก มีการประกาศผลหวยรัฐบาลไปแล้วนะครับแม่คนถูกก็ถูกไปอาจจะฉลองกันเงียบๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะอาจจะฉลองกันก็ได้ฮะกำลังฉลองกันก็มีนะเออ <laughs> เป็นเรื่องปกติฉลองกันหน่อยอ่าอาจจะกินเนื้อย่างกันอยู่ก็ได้นะครับอืม